ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนนะครับตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาศึกษานะครับมาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ hair freestyle นะครับความหมายของอ๊อดก็คือการที่เรา cut หรือการตัดโดยการใช้เป็น clipper เราต้องการให้คมหรือลักษณะขอบปลายชายแนว หรือลักษณะของทรงให้ออกมาได้ชัด จุดแรกนะครับอ๊อดมีการ cut หรือการตัดในลักษณะหนึ่งของโซนของซีกด้านจร ให้อยู่ระดับของต่ำกับใบหูลงมานะครับ หรือกึ่งลักษณะคล้ายๆคางนะครับ2อ๊อดใช้เป็น clipper ตกแต่งในโซนของด้านหลัง โดยการใช้ trim หรือเล็มหรือการตั้งเฉลียงนะครับ หรือการลบเหลี่ยมหรือขอบมุม เพื่อลักษณะของการนะครับสร้างฉากให้เขา smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน การทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบ hair freestyle อ๊อดมา mix นะครับหรือมาผสมผสานจากการทำงาน จากจุดแรกนะครับที่เราดำเกิดนะครับหรือการดำเนินการก็คือการตัด หรือการตัดในลักษณะของงานตกแต่ง อาจจะเป็นปีกซ้ายหรือปีกขวานะครับ ความหมายของผมหรือครับก็คือการตัดหรือ mark ในโซนของซีกด้านหน้าก่อนนะครับ บางท่านที่ชอบยาว อาจจะยาวกว่าตรงนี้นะครับ แต่บางท่านที่ชอบสั้น อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ บางท่านที่ต้องการเท เราอาจจะโค้งหรือลักษณะของงานเท ในโซนของซีกด้านหลังให้สั้นกว่านะครับ และให้เทมาในโซนของซีกด้านหน้า การวางกรอบปลายชายแนวหรืองาน cut เนี่ยบางทีเราตัดไปแล้วนะครับต้องคุย ความหมายก็คือนะครับต้องการลักษณะสูงต่ำทุยสูงทุยต่ำหรือการโค้งมน หรือเป็นกึ่งของแนว straight หรือเป็นกึ่งของเส้นตรง อันนี้ก็คือแนวทางเลยครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ cap นะครับหรือลักษณะแคปหน้าจอมา หรือเอารูปแบบในลักษณะตาม magazine หรือลักษณะของงาน cap ในรูปแบบของกึ่งของดารานะครับหรือเป็นงานทำงานดีกว่านะครับ ความรู้ในงาน cut ก็คือการที่เราตกแต่ง โจทย์นะครับที่เราได้วันนี้ก็คือนะครับน้องนางแบบเขาต้องการให้ตัดนะครับเป็นแนวของผมบ๊อบหรือกึ่งบ๊อบออกมาเทนะครับแต่ไม่ได้เทให้มันมากนะครับ ทุยก็ไม่ให้ทุยมากนะครับก็คือเป็น medium หรือกึ่งกลางนะครับสองนะครับก็คือการให้ smooth หรือลักษณะของการตกแต่งให้เป็นลักษณะของ look หรือเป็นสไตล์ของสมัยใหม่ 3 ก็คือสามารถที่จะจัดเซตหรือนะครับดูแลทรงเองได้ อย่าง point ลายแนวที่เห็นนะครับจากอ๊อดที่มีการ cut ตัดไปแล้วอ๊อดใช้เป็น clipper นะครับกับข้างเหลาเหลาในที่นี้ก็คือการเหมือนกับเราเหลาดินสอนะเราลบนะครับลักษณะของด้านบนหรือเฉลียงออกมา ให้ลงลักษณะของท้ายทอย หรือลักษณะของตีนผม ขอบปลายชายแนวทุกสัดส่วนนะครับ อาจจะเป็นด้านซ้าย ด้านขวาตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่อ๊อดขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย การโค้งมนนะครับ หรือการยกทุยหรือการไล่ในลักษณะกึ่งของทรงเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งกฎเกณฑ์ได้ ถ้าเขาต้องการทุยสูง เราดึงเลยนะครับ หรือตั้งองศาฉาก 45 องศา หรือตั้งขอบปลายชายแนวให้ทุยสูงออกมานะครับนะฮะอย่าลืมนะครับ การทำงานในรูปลักษณ์ หรืองาน cut ในกึ่งของ clipper เนี่ยนะครับ ข้อสำคัญก็คือนิ้วมือนะครับ หรือมือเราเนี่ยควรจะต้องเบา ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เรา cut หรือตัดเนี่ยเราใช้ลักษณะอารมณ์ หรือการตัดเดี๋ยวบุ๊บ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 นะครับหรือการที่เราไม่ตั้งสตินิดนึง ผมอาจจะเป็นรูหรือเป็นโหว่เข้าไป ตรงนี้จะแก้ไขได้ยากนะครับ <coughs> มีสิ่งเดียวก็คือต้องตัดให้สั้นลง <coughs> สิ่งที่ง่ายนะครับ หรือสิ่งที่ดีนะครับ ก็ควรคือตั้งใจ ตั้งใจในความหมายของอ๊อดก็คือสูงต่ำอยู่ขนาดไหน ใช้นะครับหลักเกณฑ์นะครับ หรือกะเอานะครับอ๊อดโชคดีดีกว่านะครับอ๊อดมีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ Japan นะครับหรือเป็นประเทศญี่ปุ่น Japanese นะครับหรือเป็น hairdressing หรือ hair professional หรือเป็น hair training นะครับอันนี้เป็นสถาบันที่มีชื่อนะครับของญี่ปุ่นเขานะครับว่าอ๊อดได้ไปศึกษาไปเรียนรู้ในแนวทางของการตัดผมบ๊อบหรือเป็นบ๊อบแบบคมๆนะครับนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนเลยนะครับนะจริงๆนะครับเขาสอนในลักษณะของงานแข่ง การแข่งความหมายก็อ๊อดอาจจะเป็นลักษณะของซีกหนึ่งสั้น ซีกหนึ่งยาวนะครับหรือโค้งมนหรือเทไปข้างหนึ่งหรือเทเบี่ยงไปนะครับ อาจจะเปิดหูข้างหนึ่งแล้วเทห้อยไปหรือกึ่งของผมม้า เป็นกึ่งของเขาเรียกอะไรนะเป็นฟันปลานะครับหรือเป็นปากฉลาม หรือเป็นเหลี่ยมนะครับออกมาหรือเป็นเฉียงนะครับ หรือเป็นการโค้งมนอันนี้ก็คือแนวทางที่อ๊อดไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ Japanese นะครับหรือเป็น hair dressing หรือเป็น hair professional นะครับสุดท้ายนะครับจบแล้วอ๊อดมา blow มาไดร์มาเป่าเซตหรือลักษณะของจัดทรงครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตนะครับดิษพักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์ของงาน cut หรืองานตัดในแนวของ Bob Hair Freestyle มาแพน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพ หรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับ และอย่าลืมนะครับอ๊อดมีการแพนไป 4 ช่องทาง ช่องทางแรกคือทางช่องนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรก คืองาน cut หรืองานตัดนะครับ2ก็คืองานตกแต่งในลักษณะของทรง โดยการใช้ clipper เหลาหรือลักษณะของการลบเหลี่ยม 3 ก็คืองาน blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรง แล้วอ๊อดยังมีการแพนไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดไปศึกษานะครับไปเรียนรู้นะครับที่อังกฤษอเมริกานะครับฝรั่งเศสอิตาลีอ๊อดนำพานะครับเอาเทคนิคของการทำงาน เอาความรู้ในแขนงของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมีนะครับมาแพนมาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ถ้ารักในแขนงของเสริมสวยก็สามารถเข้ามาศึกษา มาเรียนรู้กับอ๊อดได้นะครับ 4 ช่องทาง 4 ช่องทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วอ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาพัฒนานะครับ อาจจะเป็น Bridal Make Up นะครับ ก็คือการแต่งหน้าเกล้าผม งานทำ hairpiece งานทำ hair show นะครับ ตลอดจนถึงงานแข่งหรืองานโชว์ในกึ่งของผมหญิง และผมชายนะครับในและต่างประเทศที่อ๊อดแพนไปทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมทาง YouTube และอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงนะครับทางช่องเรียวตรงนี้ก็ open นะครับ หรือเปิดกว้างดีกว่านะครับ เชิญชวนให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามานะครับ present หรือ content งานกันได้ตรงช่องเรียว เพราะว่านะครับอย่าลืมนะครับการที่เรามา present หรือ content ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้อง ตลอดจนของเด็กเยาวชนรุ่นใหม่นะครับได้มีทิศทางได้มีเส้นทางนะครับมาพัฒนาหรือหลักการนะครับ ถือว่าเรามาแบ่งปันซึ่งกันและกัน สุดท้ายนะครับอ๊อดมา blow มาไดหรือลักษณะกึ่งของ volume อ๊อดใช้ลักษณะของงานงัดโคนนะครับส่วนปลายใช้เป็น curling หลอดลอนนะครับหรือม้วนหรือลักษณะของการโค้งมนเข้ามา ว้าวอูแม่เจ้านะครับ อะไรมันจะสวยได้ขนาดนั้นครับ เป็นการทำงานที่อ๊อด และทีมงานนะครับ KTO by Academy เอาความรู้นะครับ เอาแขนง เอาสายวิชาชีพหรืองานตัดผมบ๊อบใน hair freestyle สุดท้ายอ๊อดมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ อาจจะเป็นโซนของซีกด้านหน้านะครับที่ลักษณะของงานเท อาจจะเป็นขอบปลายชายแนวในโซนของโหนกหลังในลักษณะตัวเชื่อมต่อ อาจจะเป็นขอบปลายชายแนวในโซนของไล่ในลักษณะของมุมฉากองศาต่างๆ เป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับ เป็นการเอาแขนง เป็นการเอาความพัฒนาในหลักการของเสริมสวย และอย่าลืมนะครับ เพื่อนน้องและ FC ทุกท่าน ยินดีนะครับเข้าบ้านหลังใหม่ของอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy นะครับ เป็นบ้านหลังใหม่เราเปิดกว้างหรือเป็น Open ที่รับน้องๆนะครับ หรือช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับ ที่ท่านอยากจะพัฒนา อยากจะเอาหลักการ อยากจะเอาความรู้หรืออยากจะเอาเทคนิคนะครับ เราสามารถที่จะศึกษา และเราสามารถจะพัฒนาหรือเราสามารถที่จะเอาหลักการในแขนงกึ่งของความนะครับ เสริมสวยไปได้ด้วยกันนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับอ๊อดเคยเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวย นุชนาถนะครับ บางลำพูบางขุนพรหมของอาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชนะครับ ท่านอาจารย์ได้สั่งสอนนะครับ ว่าเรามีโอกาสนะครับ เราเอาความรู้นะครับ แบ่งปันหรือแชร์ให้เพื่อนให้น้อง หรือให้กันซึ่งกันนะครับ ในสายวิชาชีพ ตรงนี้อ๊อดจำตลอดนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ เราพบกันเจอกัน KTO by Academy หรือทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผม